ถึงเวลาต้องเลือกจะอยู่เพื่อวันนี้หรือวางแผนเพื่อวันข้างหน้ากับสัมมนา Life for Today or Save More Tomorrow โดยรัชพล เหล่าวานิชผู้ให้คำแนะนำด้านการวางแผนการเงินผู้เขียนหนังสือ 101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต
ก่อนอื่นคือทำให้ทุกคนตื่นซะก่อน ว่าไอการวางแผนเพื่อวัยเกษียณมันสำคัญขนาดไหน จริงๆแล้วเรามีสุขภาพการเงินที่ดีเพียงพอมากน้อยแค่ไหน ถ้ามันยังอยู่ในสภาวะที่ย่ำแย่ก็ต้องเร่งที่จะทำยังไงให้เงินทองมันงอกเงยขึ้นมา เมื่อเกษียณแล้วจะใช้เงินยังไงมีคำตอบในงานสัมมนานี้
จองบัตรได้แล้ววันนี้พบกันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม จำกัด 50 ท่านเท่านั้น รายได้มอบให้ ASTV ไม่หักค่าใช้จ่าย
หลายคนบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแต่สำหรับผมมันจะยิ่งเสี่ยงกว่าถ้าเราไม่รู้จักลงทุนแล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ iBiz Insight เพราะชัยชนะบนเกมธุรกิจไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องลึกครับ เราพูดคุยถึงเรื่องของบุคคลที่รวยที่สุดของจีนนะครับ คุณแจ็ค หม่าผู้ก่อตั้ง Alibaba.com นะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่ขายสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับคุณผู้ชมครับที่ตอนนี้เนี่ยดังมากๆ แล้วก็ไปเข้าตลาดหุ้นนะฮะตลาดหุ้นนิวยอร์กครับและตอนนี้เนี่ยได้รับกระแสดีมากๆทำลายสถิติหลากหลายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะฮะดูถึงแนวคิดดูซิว่าสถิติที่เขาทำลายหลากหลายเนี่ยมันมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงธุรกิจของบริษัทของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรมันอาจจะ เป็นตัวอย่างให้กับประเทศไทยในยุคที่สนใจเรื่องของเศรษฐกิจดิจิตอลนะครับกับพี่โก้รัชพลเหล่าวานิชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะ
มาคุยกันต่อเมื่อกี้พูดไปถึงเรื่อง
แจ็คหม่า กับอาลีบาบา
แจ็ค หม่าอาลีบาบาเนี่ยมาพูดถึงคุณแตะๆไปนิดนึงเรื่องความเป็นมหาเศรษฐีของเขาเนี่ย ก็เนี่ยแจ็ค หม่า and Family ตอนนี้ก็ 25,000 ล้านเหรียญก็ 700,000 ล้านอาลีบาบา นะฮะแล้วอันดับ 2 ที่ตกลงมาก็เนี่ยไอ้ต้าเหรียญเนี่ยนะฮะต้าเหรียญนี่ก็ทำด้าน Real Estate
คนนี้จะเป็นคือคนนี้เนี่ยดังมากแล้วก็
Entertainment
คุณตาเหรียญนั่นแหละดังมากแล้วก็อยู่อันดับหนึ่งเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วคุณแจ็คหม่าก็
หวังเจี้ยงหลิง
นะครับ
แล้วก็อันดับรองลงมานี่ก็จะไปเรื่อง Energy ละนะอันนี้หลี่เหอจึงนะอันนี้ก็
ภาษาจีนนี่ต้องพูดให้ชัดนะ
20,000 ล้านเหรียญนะฮะ
ครับ
แล้วก็ อีกคนก็จะเป็นซงควิงโห ซงคิงโหนี่ก็น่าสนใจไว้วันหลังผมจะเอาเรื่องนี้มาผมเคยอ่านเรื่องนี้น่าสนใจมากคือเขาทำไอ้น้ำเหมือนเป๊ปซี่น้ำดำ
อืม
ชื่อ หังโจวาฮาฮ่า
เออ
การเกิดของวาฮาฮ่านี่สนุกสนานมากผมเคยไปเรียน
เออ
case study ว่าวาฮาฮ่าแม่งชนะเป๊ปซี่โค้กได้ยังไงเนี่ย
ในจีน
คนจีนทั้งประเทศกินวาฮาฮ่า
นะฮะนี่ก็คือ
นะ
อ่ะอีกท่านหนึ่งก็อันดับ5โพนิมา
อันนี้โพนี่มา
คนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับก็คือ Tencent นะฮะ
แล้วถ้าเราไปดูจริงๆถ้ามองในแง่ นอกเหนือจากความที่เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของจีนแล้วเนี่ยถ้าเราไปสังเกตดีๆเนี่ยไอ้เศรษฐกิจที่พูดถึงเศรษฐกิจดิจิตอลเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าเราไปดู บริษัทที่มีมูลค่าการตลาดแล้วก็อยู่ในตลาดหุ้นทั้งหลายเนี่ย Asia Wall Street Journal เนี่ยลงข่าวเมื่อเร็วนี้นะ20 บริษัทยักษ์ใหญ่อินเทอร์เน็ตโลกวัดจาก Market Cap หรือมูลค่าหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ย
อืม ครับ
อันดับหนึ่งปัจจุบันนี้คือ Google
อืม
390,500 ล้านเหรียญคิดเป็นเงินบาทก็ 12.5 ล้านล้าน เท่ากับ GDP ประเทศไทย
12.5 GDP <laughs> เรา13นี่ก็ แค่บริษัทเดียวของเขานี่ก็
บริษัทเดียว
ฟาบเข้าไปแล้ว
Google อ่ะ
เออ
อันดับ2 Facebook
ครับ
193,900 ล้าน
อืม
6.2 ล้านล้าน
นี่คือรายได้ที่เขาได้มานะ
และอาลีบาบาเนี่ยอยู่ที่
ครับ
3มูลค่าตลาดตอนนี้หลังจากเข้า IPO ไปแล้วเนี่ยตกประมาณ 165,000 กว่าล้าน
อือหือ
5.28 ล้านล้านบาท แล้วไล่เรียงมานี่นะไอ้พวก .com ทั้งหลายเนี่ยไล่กันมาอันดับ4 Amazon.com อันดับ5
อืม
Tencent ของจีนแล้วลองไปดูอีก
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ขายพวกผลิตภัณฑ์ด้านไอ้ device ทั้งหลายคือ
อืม
Apple ล่อเข้าไป 560,000 ล้าน
อืม
เหรียญสหรัฐคิดเงินไทยก็มากกว่า GDP ประเทศไทยไปแล้ว18 ล้านล้านบาท
เออ
เป็นไงเรา
ภาพมันเห็นภาพได้เลยว่ามูลค่าตลาดเหล่านี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นภาพว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมแล้วก็มันเป็นเทรนด์อยู่
คือโลกทุกวันนี้มันเป็นโลกดิจิตอลไปแล้วอะ
เออ
แล้วก็เราต้องยอมรับความจริงว่าไอ้โลกดิจิตอลเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาใกล้กันมากขึ้น
แล้วก็รวดเร็ว
มันเขาเรียกไร้พรมแดนอะไรที่ว่าเนี่ยและไอ้ตอนไอ้อาลีบาบาเข้าไปนี่ก็ทำลายประวัติศาสตร์
อืม ครับ
New York Stock Exchange เลย
อืม
คือเป็น IPO ที่ใหญ่ที่สุดไปแล้วในประวัติศาสตร์
เออ
ของประเทศสหรัฐก็ IPO ไปเท่าไหร่นะที่มันไประดมทุน
ครับ
21,000 ล้านใช่ไหม
ครับ
ราคา ตอนเข้าตลาด IPO นี่68เหรียญ
อืม
ปรากฏว่าเด้งขึ้นไปสูงสุด97
เปิดวันแรก เออ
โอ้โห แล้วก็ปรับตัวลงมาเข้าใจว่าวันแรกเนี่ยปรับลงมาเหลือ93แล้วตอนนี้
อืม
วิ่งอยู่แถวๆ 90ก็คือมูลค่า90เหรียญต่อหุ้นนะแต่คุณรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่
ครับผม เท่าไหร่ฮะ
มีคนไปดูราคา par value เนี่ยนะ
อ๋อ
ต้องมีจุดทศนิยมนะย้ำจุด 0.000025 เหรียญ
ต่อหุ้น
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 ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็
อ่า
เท่าไหร่ 0.008 บาท
งั้นเลย คือบริษัทต้องยอมรับคืออันนี้บริษัทของเขาเนี่ยถ้าถามว่ามันมีสินทรัพย์หรือไม่อย่างไรบริษัทของเขาสินทรัพย์มันน้อย สินทรัพย์มันน้อยอ่ะเพราะว่าธุรกิจมันเป็นธุรกิจพวกอีคอมเมิร์ซแล้วคนเขามองในเรื่องของการเติบโตกันมากกว่าเออนั่นแหละก็เลยทำให้เนี่ยแหละราคาเขาเรียกว่ามูลค่าทางบัญชีอยู่กับจิ๊ดลิดแค่นี้เอง
ไม่แต่ที่น่าสนใจคือ ที่มาระดมทุนเนี่ยแค่320ล้านหุ้นใช่ไหมแล้วระดม
ครับ
21,000 ล้านกว่าเหรียญ
อืม
ก็ความหมายคือยังมีหุ้นอีกจำนวนหนึ่งนะที่ยังถือครองโดยอิตามายาฮูก็ยังถือหุ้นอยู่บางส่วน
เดี๋ยวโครงสร้างผู้ถือหุ้นมันจะเป็นอย่างนี้คือมันก็จะมี Yahoo ถือนะครับแล้วก็จะมีกลุ่ม
อืม
ธนาคารของญี่ปุ่นแล้วก็รองลงมาก็เป็นกลุ่มของ
อืม
Yahoo ซึ่ง Yahoo เนี่ยเคยมีปัญหากับทางด้านของคุณหมาด้วยนะ
อืม ก็อย่างที่ว่าก็หลอกเขาเข้ามา
แล้วทีนี้เนี่ยก็เป็นคุณ <laughs> เดี๋ยวแล้วก็เป็นคุณแจ็คหม่าทีนี้ประเด็นหลายคนสงสัย ว่าเฮ้ยพอดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยคุณแจ็คหม่าไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นสูงสุดสิเขาถือแค่9%เอง
ไม่คุณต้อง คือ
คนอื่นเออ
อันนี้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งคือโดยกฎระเบียบของจีนเนี่ย
เออ
รัฐบาลจีนมันก็ปกป้องพลเมืองจีนไง
เออ
ใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็ไอ้เรื่องกฎระเบียบการลงทุนอะไรก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมาร่วมทุนได้แต่ว่า
อ่า
อำนาจบริหารอยู่ที่คนนั้นคนนี้
ใช่
จะให้ต่างชาติมาครอบงำจีนไม่ได้จีนมีกติกา
ใช่นี่แหละคือสาเหตุแล้วก็คุณแจ็คหม่าเนี่ยเคยทำให้ Yahoo แทบจะร้องไห้และเป็นสาเหตุที่ทำให้ Yahoo พยายามที่จะขายหุ้นมาโดยตลอดเนี่ยเพราะว่าเขาเอา
ก็ล่าสุดก่อน IPO นี่ก็หักขายไปอีก 7,000 ล้านเหรียญ
ใช่เพราะว่าเขาไม่มีอำนาจเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาเอา Alipay Alipay นี่จะเป็นระบบ
มันเป็นระบบ
เหมือน PayPal อะว่าจ่ายเงินทางอินเทอร์เน็ตตรงนี้ครับแล้วก็จะบอกว่า
จ่ายเงินอ่ะ
Alipay นี่มีคนเอาเงิน ไปฝากไว้กินดอกเบี้ยด้วยนะ
อืม
<laughs> จริงๆทีนี้เนี่ย
ก็ทุกวันนี้ถ้าว่าจริงก็คือตั้งแต่ B2B คืออาลีบาบาแล้วก็มีไอ้อะไรนะ
แล้วก็
B2C นะ
มีทีมอแล้วก็มี
แล้วก็มี C2C ที่มาเลียนแบบ
เถา
eBay เนี่ยนะ
ครับผม
คือถ้าเอาเฉพาะไอ้3อันเนี่ยมันก็กินทั้งประเทศแล้วอ่ะ
เถาเบา เออจริง
คือ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าจะซื้อข้าวซื้อของอะไรก็ผ่านอีตาอาลีบาบาและเครือนี่แหละ แล้วก็ทุกวันนี้ก็มูลค่าล่าสุดที่มี3เดือนเนี่ยตัวเลขเมษาถึงมิถุนาเนี่ย
เออ
revenue ขึ้นมา 46% Net Income นี่
อืม
25,400 ล้านเหรียญสหรัฐ
อือหือ
คือ
สูง
มันแสดงให้เห็นว่าตลาดจีนมันคือแม่งมือมามาก แล้วก็ต้องยอมรับว่าคนจีนอย่างนี้ก็รวยขึ้นรวยขึ้นชนชั้นกลางในจีนมันเริ่มโตขึ้น
อืม อืม
เพราะนั้นไอการซื้อขายจากเดิมที่อาจจะ B2B เยอะเนี่ยมันเริ่มลงไป B2C C2C อะไรกันอุตลุดไปหมดแล้วตอนนี้
ครับ
แล้วก็ นักข่าวก็ไปถาม อีตาหมาเนี่ยเฮ้ยแล้วไอเดีย
อืม
you เนี่ย you คิดไงต่อ you จะมาบุกอเมริกาไหม ไอหมาพูดว่าไงนะ
ครับ
หมาบอกว่าเฮ้ย อย่างถ้าเทียบเราเป็น eBay เนี่ยนะ eBay เนี่ยก็เหมือนฉลามที่ว่ายอยู่ในมหาสมุทร ก็กิน
อืม
อาหารอันโอชะของฉลามก็ล่ากินเหยื่ออะไรกันไป แต่อาลีบาบาเนี่ยขอเป็นแค่ crocodile คือขอเป็นแค่จระเข้
จระเข้
ที่อยู่ในแม่น้ำแยงซีเกียง
เออ
กูขอกินในเมืองจีนนี่แหละ
ครับ
คือแค่เมืองจีนนี่กูว่าอ้วนแล้ว
เออ
แต่ว่า บทสัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยก็มีคนพยายามไปจี้ว่าเฮ้ย you ไปเข้า New York Stock Exchange แล้ว you จะบอกว่า you จะหากินอยู่กับเมืองจีนเมืองเดียวเหรอ
อืม
ไอ้แจ็ค หม่าบอกงี้ แจ็ค หม่าบอกว่า ถ้าจะไปไม่ไป develop country จะไปแบบเมืองจีนนี่แหละ
อืม อืม
แล้วที่มันเล็งคือที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนฮะ
แอฟริกา
อืม
เพราะมันบอกว่าอ้าวคิดง่ายๆแอฟริกาใต้หรือไนจีเรียที่ยังไม่ค่อยพัฒนา ตลาด แถวนั้นรวมๆกันเนี่ยมหาศาลผู้คนนี่ตกประมาณรวมๆกันนี่
อืม
หลายพันล้านคน
ครับ
มันบอกว่ามันจะไปบุกตรงนั้น
อืม
แล้วก็เป้าหมายอีกอันของมันก็คือ อาเซียน อินโดและฟิลิปปินส์
อืม อืม
ไม่พูดถึงไทยเลย ก็ไปอินโดไปฟิลิปปินส์
อืมแต่แง่นี้มันมองได้คือจริงๆแล้วสหรัฐเขาบุกหรือเปล่าเขาก็มีการตั้งบริษัทอยู่
มันก็ไปตั้งสาขาอะไรของมันอ่ะ
ตั้งสาขาอยู่แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าการเดินเกมเขามองสหรัฐอย่างนี้เขามองว่าสหรัฐเนี่ย infrastructure ในด้านของการส่งของเนี่ยมันง่าย
ใช่ไงก็ที่ผมเล่าว่ามันโลจิสติกมันดีอยู่แล้ว
มันมี โอ้มันดีอยู่แล้วแล้วไปปุ๊บเนี่ย ไอการที่จะไป B2B ได้เนี่ยมันจะเป็นที่จะต้องแบบว่าโลจิสติกลำบาก มันลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการมันจะเกิดขึ้นมาอย่าง SME
อ่า ใช่ไงใช่ไง
แต่ถ้าเกิดเป็น B2C แป๊บเดียวก็ไปแป๊บเดียวก็ไปเขาเลยถึงบอกว่า
ได้
อย่าง eBay เนี่ยสู้เขาไม่ได้จริงๆคำพูดของเขานี่เขาจะบอกว่า
คืออย่างเก่งเนี่ย
eBay เนี่ยสู้เขาไม่ได้นะ
ในเมืองจีนไง
เออไม่ใช่แค่ในเมืองจีนในโลก
คือพูดเหมือนกับว่า
eBay ได้เงินน้อยนิดเดียวเออ
ไม่มันพูดด้วย ความภาคภูมิใจมันบอกว่า
อ่า
ถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยมันเนี่ยเป็น Chinese born ใช่ไหม
ครับ
แต่มันสามารถทำให้เกิดความยิ่งใหญ่แบบนี้ได้เนี่ยมันถือว่านี่มันคือรางวัลชีวิตของมันแล้วไง
อืม เออ
ว่ามันโอ้โหมันมาถึงฝัน15 ปีอะคิดดูแล้วทำมาได้จนถึงวันนี้
อืม
เพราะนั้น มันถือว่าบรรลุเป้าหมายบรรลุฝันมาแล้วแล้วเพราะนั้น
อืม
ไอ้เรื่องที่อย่างที่ว่าแล้วว่าจะไปบุกอเมริกาอะไรมันเฉยๆคือมันอาจจะแบบเป็นน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นมันใช้คำว่า เป็น supplement เป็นของหวานแต่ว่าไม่ได้เป็น
ครับ
main course
อืม
main course ของมันคือตลาดจีน
อืม
เนี่ยแล้วมันก็อาจจะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปบุกพวกประเทศ developing country ทั้งหลายดีกว่าพวกนี้ยังไม่ค่อย ไม่ชำนาญเนี่ยกูไปลุยดีกว่า
อืม
แต่อเมริกานี่แบบฉลามเยอะ ขี้เกียจไป
พี่รู้ไหมว่ากำไรของอาลีบาบาเนี่ยคืออเมซอนเนี่ยคือขายของเยอะ ขายของเยอะแต่กำไรเนี่ยนิดเดียวอยู่แค่200กว่าล้านเหรียญเท่านั้นเอง
อืม อืม
พี่รู้ไหมว่าอาลีบาบาที่คนเขาฮิตกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ากำไรของเขาเนี่ย
อืม
เกือบ50%
อืม
หนึ่งเหรียญเนี่ยเขาได้กำไรเนี่ยประมาณสักเกือบ50%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยแบบโอ้โหหนึ่งเหรียญของค่าเขาเรียกว่าอะไรค่า fee
อ่าฮะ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 
ที่เราจ่ายให้กับเขาเนี่ย กำไรของเขา50%เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นภาพเลยว่าของเขา กำไรมันมหาศาลเขาเลยบอกว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ย
อืม
ถ้าพูดไปคือเขาก็เจ๋งพอตัว
แล้วไอ้ด้วยความเจ๋งนี่แหละมันก็เลยทำให้คนก็พยายามจะไป
เออ
search หาว่าไอ้นี่เคยไป speech ที่ไหนเคยพูดอะไรยังไงเนี่ยนะ
ครับ
ก็ทำออกมาล่าสุดนี่ก็คือทำออกมาว่าเป็น5บทเรียน ที่ แจ็ค หม่าเนี่ยพูดเอาไว้แล้วน่าสนใจผมเอามานำเสนอซะหน่อยแล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าผมว่าเฮ้ยมันจุดประกายอะไร คือบอกว่าให้ think ahead คือให้มองไปข้างหน้า
คิดไปข้างหน้า
คิดไปข้างหน้าแล้วมันก็ยกตัวอย่างว่า
อ่าฮะ
ผมเนี่ยประสบความสำเร็จวันนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าผมคิดล่วงหน้ามา15ปีฝันผมเนี่ย15ปี
เออ
คือนับถอยหลังก็คือตั้งแต่ไอ้ตอนที่มันไปซีแอตเทิลครั้งแรกนั่นแหละ
อืม
แล้วจุดกำเนิดตรงนั้นที่มันบอกเฮ้ยมันต้องกลับไปทำแบบนี้ที่บ้านมันเนี่ย15ปี
อืม มันเข้ากับงานสัมมนาอะไรนะ Life for Today or Think Tomorrow อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
นี่คือข้อแรก
<laughs> ครับผม
ข้อต่อมาเนี่ยเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ย
เออ
พอเป็นเศรษฐีทุกคนเข้าหา
อืม
ก็มีคนถามว่าเฮ้ย หม่าเองคิดถึงเรื่องเงินยังไงมะความคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินทุกวันนี้หูมหาเศรษฐีอ่ะ
แล้วเขาตอบว่าไงฮะ
บอกว่า money is not happiness it's responsibility เขาบอกว่า money เนี่ยไม่ใช่ความสุข
อ่า
แต่เงิน
เงินนี่ไม่ใช่ความสุข
ในทัศนะมันทุกวันนี้ณบัดนาวที่มันเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยบอกว่าเงินเนี่ยไม่ได้สร้างความสุขมาแล้ว
อ่า อ่า
แต่เงินกลายเป็นความรับผิดชอบของมันแล้วซึ่งมันขยายความอย่างนี้บอกว่าสมัยที่มันจบมาแล้วมันมาทำงานเป็นครูเนี่ย
เออ
มันได้เงินเดือนแค่500 บาท ไอ้ตอนนั้นนี่เนี่ยมันก็บอกว่า ก็งั้นๆนะแต่พอวันที่มันเริ่มมาทำอาลีบาบามาอะไรก็คือยากจนพอวันที่มันมีล้านดอลลาร์ ก็คือเป็นเงินไทยก็30
อืม
ล้าน
ครับ
เริ่มโตขึ้นมา30 ล้านตอนนั้นมันก็คิดว่าเฮ้ยกูโชคดี
ล้านดอลลาร์คือความโชคดี
ก็คือว่ากูโชคดีไว้กูทำธุรกิจนี้ที่มันก่อร่างสร้างตัวมาแล้วมันสามารถประสบความสำเร็จมีล้านล้านเหรียญครั้งแรกเนี่ย
เออ ครับ
เฮ้ยกูโชคดีจัง
เออ
แต่พอมี10 ล้านนี่
รู้สึกไงฮะ
มันบอกว่าเฮ้ยชักลำบากแล้วว่ะ ความรับผิดชอบมันเริ่มตามมาขึ้นเรื่อยๆ
เออ อ๋อเออใช่
เริ่มปวดกะโหลกแล้ว
เพราะว่าหลายคนจะเป็นอย่างนี้
มันใช้คำว่า มันใช้คำว่า you got trouble แล้วก็ a lot of headache คือเริ่มปวดหัวแล้ว
ใช่ มันแปลกนะคือมีร้านแรกเราจะดีใจมาก พอมีเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำเพิ่ม หรือว่ามันจะต้องมีบริษัทที่เราจะต้องรับผิดชอบหลากหลาย
ถูกต้อง ก็มันพูดประโยคสุดท้ายบอก but now
เออ
มีเป็นพันล้านเหรียญเนี่ยนะ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าความรับผิดชอบที่มันต้องแบกไว้ความรับผิดชอบที่แบกไว้คืออะไรคือมันบอกว่าตอนนี้ทุกคนเชื่อมัน
อืม
ทุกคน trust มันว่ามันเจ๋ง
อืม
แล้วมันก็ต้องพยายามทำให้ทุกคน เชื่อในสิ่งที่
อืม
พวกเขาเหล่านั้นเชื่อ
อืม
ก็กลายเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่มหาศาลของมันที่
อืม
มันจะต้องทำต่อไป
คือคนเขาจะคิดอย่างนี้ ถ้าพี่รวยมากๆเนี่ยพี่บริจาคเพื่อการกุศลบ้างหรือเปล่า พี่เอาเงินไปใช้เพื่อผู้ที่ด้อยโอกาสบ้างหรือเปล่า สังคมจะมองงี้
ซึ่งไอหมาทำซึ่งไอหมาทำ
มีในเมืองไทยบางคนไม่คิดจะทำแล้วก็เลยเจอปัญหาอยู่
หมาเนี่ย เมืองจีนเนี่ยมันรณรงค์เรื่องไอ้ shark fin อ่ะหูฉลาม
ครับ
คือบอกเฮ้ยคนรวยกินหูฉลามเนี่ยไปฆ่าฉลามตายอะไรเนี่ยไอ้หมานี่
อ่า
anti หูฉลามเลยไม่กินหูฉลามเป็นเศรษฐีที่ไม่กินหูฉลาม
อ่า เออนะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินของเขานี่
แล้วมันก็เอาเงินเนี่ยไปทำเรื่อง environment อะไรพวกเนี้ย
ทัศนะของคติเรื่องเงินของเขานี่เออก็น่าสนใจดีอ่ะอีกข้อหนึ่งฮะ
แล้วนี่มันถามอีกว่า มีคนไปถามมาว่าเฮ้ยหมาเองรวยทุกวันนี้เองต้อง
อะไรฮะ
ให้พวกนักการเมืองเปล่าวะเพราะว่าสมัยก่อนปุลิตบูโรของจีน
อ่าเราเข้าใจ
ใครต่อใครอะไรต่างๆนี่มันนะจนไอเนี่ยต้องประกาศไอรถไฟจำได้ไหม
อ่าฮะ
ติดคุกติดตารางคอร์รัปชันวินาศสันตโลโดนไปเนี่ยนะบอกเฮ้ยหมาเองต้องอย่างนี้เปล่าวะไอหมาบอกว่า เฮ้ยผมคือผม ผมไม่เคยมีพ่อที่มีอิทธิพล หรือผมไม่เคยมีลุงที่อิทธิพล
อืม
ผมเติบโตมาได้เพราะว่า ผม
อืม
แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ผมอยู่ได้ทั้งวันนี้คือลูกค้า เพราะนั้น หมาเนี่ยมันบอกว่าสามคนที่มันสามอันดับที่มันให้ความสำคัญ หนึ่งคือลูกค้า
อืม
สองคือพนักงาน
อืม
และสามคือ stakeholder คือผู้ถือหุ้น
พนักงานบริษัท ครับ ผู้ถือหุ้นอ๋อ
นี่คือปรัชญามัน
คือจะไม่จ่ายเงินใต้โต๊ะ
ไม่มี
ไม่เอาไม่เอาครับผมเออ
ก็มีถามต่ออีกบอกว่าสิ่งที่มันคิดต่อตอนเนี้ย มันคิดถึงอะไรเนี่ย
อือฮึ
จนรวยมาขนาดนี้มันบอกว่ามันคิดย้อนไปวัยเด็กมันว่าสมัยว่าเด็กเนี่ยมันยากแค้นแค่ไหน
อืม
มันก็บอกว่ามันก็เลยมี belief ว่าเฮ้ยมนุษย์เราเนี่ยต่อให้ยากแค้นแค่ไหน แต่ถ้ามันมีโอกาสเนี่ย
อืม
ถ้าเราได้รับโอกาสที่ดีเนี่ยคนคนนั้นก็จะสามารถเติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จได้
อืม
เพราะนั้นมันก็เลยเริ่มคิดที่จะเนี่ยเน้นเรื่องของการไปเนี่ยส่งเสริมเยาวชน ทุกวันนี้ก็คือให้ทุนเด็กให้หัดทำรวมถึงมันบอกว่ามันมีวันนี้ได้เพราะ
อืม
SME
อืม
ก็คือพวกไอ้บริษัทเล็กๆที่มาเป็นลูกค้ามัน
อืม
เพราะนั้นมันก็มุ่งมั่นที่จะส่งเสริม
พร้อมที่จะทำให้พวกนี้เติบโต จริงๆคำพูดของเขามันเข้ากับธุรกิจของเขาอยู่แล้ว
SME
<laughs> เพราะว่าเขาเป็นคนตัวกลางที่เป็นคนขายค้าขายนะฮะ
ใช่ใช่ และแล้วบอกว่าสิ่งเนี้ยมันเชื่อว่าถ้ามันมุ่งมั่นไปในทิศทางเนี้ย มันจะ change the world ได้
อืม
ก็คือมันจะทำให้บริษัทขนาดเล็กขนาดกลาง ซึ่งมันก็ 80 20 นะไม่ได้หมายความว่าทุกคนมันจะประสบความสำเร็จ
อืม
แต่อย่างน้อยหลักพาเรโตเนี่ย 80 20 มันอย่างน้อยมันต้องมี 20%ที่
อืม
จาก SME 100บริษัทเนี่ยมันต้องมี 20%เนี่ยที่ประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทใหญ่ได้
อืม เพราะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนบริษัทเล็ก
อืม ใช่
ให้เติบโตมาเป็นบริษัทใหญ่
สุดท้ายเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็น American Dream มาก ก็ มีคนไปถามอีกว่า เฮ้ย เอ็ง มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมีไอดอลไหมมีไอดอลไหม
เออมีไหมฮะ
บอกว่าไอดอลมันคือ Forrest Gump
ฮะ
เคยดูหนังไหม
เดี๋ยว
Forrest Gump
Life is a Chocolate Box อะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ทอมแฮงค์เล่นได้รางวัล
ครับผม
มันบอกว่ามันดูไม่ต่ำกว่า10รอบ แล้วมันจะดูทุกครั้งที่ มันรู้สึก fail
ทำไมมันบอกอะไร
มันก็จะเอาหนังเรื่องนี้มาดู แล้วมันบอกว่า คือมันมีประโยคอมตะไงในหนังเนี่ย ไอ้ทอมแฮงก์ก็จะนั่งอยู่ที่ไอ้เก้าอี้ในสวนสาธารณะ แล้วก็คุยกับคุณป้าคนหนึ่งแล้วทอมแฮงก์ก็ดูเนิร์ดๆแบบเป็นเด็กความคิดช้าอะไรเงี้ย
ครับ
คล้ายๆหมาสมัยเด็ก แล้วก็เปิดกล่องช็อกโกแลต แล้วก็พูดบอกว่า Mama said
บอก
life is
เอออะไรสักเออ
chocolate box นะแล้วก็บอกว่า
เออ
คือคุณความหมายก็คือว่าแม่เนี่ยบอกสอนฉันว่า ชีวิตมนุษย์คนเราเนี่ยมันก็เหมือนกล่องช็อกโกแลตเนี่ยเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าไอ้ช็อกโกแลตที่อยู่ในกล่องเนี่ยเวลาเราเปิดกล่องช็อกโกแลตมันจะมีหลายๆหลายๆก้อนน่ะที่อยู่ในกล่อง
อ่า ครับผม
คุณไม่รู้หรอกว่าคุณหยิบก้อนนี้มากินแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเราไม่มีทางรู้หรอกว่า
เออ
in the future แล้วเนี่ยชีวิตเราจะ ขมขื่นมีความสุขหรืออะไรแต่ว่าความท้าทายของมันก็คือว่า life is box of chocolate นะก็คือ
อืม
ความท้าทายของมันก็คือว่าถ้าตราบใดที่เรายังเป็นตัวเรา ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง แล้วเรายังมุ่งมั่นในความฝันของเราเราก็ไปถึง เพราะฉะนั้นไอ้ช็อกโกแลตที่หยิบมากินบางอันมันจะไม่อะไรเนี่ย
อ๋อ อ่า
ก็คือเหมือนเวลาเรา fail เรามีความทุกข์
อืม
แต่บางครั้งเราหยิบอีกชิ้นหนึ่งมันจะโอ้โหอร่อยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราจะหาไอ้ช็อกโกแลตแบบนั้นอีกได้ไหมในกล่องนั้นไม่มีแล้วเพราะว่าในกล่องช็อกโกแลตมันมีสารพัด
อืม อืม
รูปแบบของมันใช่ไหมไส้วอลนัทไส้ครีมไส้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่คาดหวังอะไรที่มันมากแต่เวลาเขามอง
คือมันมีฝันแต่มันรู้ว่าชีวิตเนี่ย
อ่า
ชีวิตจริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสิ่ง
อ่า พร้อมรับมือทุกอย่าง
แวดล้อม พร้อมรับมือขอเพียงอย่างเดียวคือให้ เรายังเป็นตัวเราแล้วเรายังมุ่งมั่นในเส้นทางของเราคือไอแรงบันดาลใจจากคือพอเราไปอ่านโปรไฟล์ข้อดีของคนที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะเก็บอะไรจากโปรไฟล์ของคนเหล่านี้ได้
อ่า อืม
ไม่ว่าจะสตีฟ จ็อบส์หรือใครต่อใครเนี่ยนะถ้าเรารู้จักที่จะศึกษา
อืม
ชีวิตของคนพวกนี้ว่ามันประสบความสำเร็จเพราะอะไรแล้วเราเอาข้อดีของมันมา
เออ
อย่างหัวใจสำคัญของอีแจ็คหม่าก็สองสามเรื่องนี่แหละก็คือเรื่องไอ้
อืม
box of chocolate เนี่ยนะ
อ่า
แล้วก็ไอ้การไม่ยอมแพ้เนี่ยนะ
การมองไปข้างหน้านะครับ
Look ahead ไม่ยอมแพ้เนี่ยมันทำให้
อ่า
มันถึงมีวันนี้ได้
การโตไปด้วยกันกับ SME
คืออย่างที่ว่าเขาบอกงานวิจัยเนี่ยเด็กรุ่นหลังเนี่ยพวก
นี่คือภาพของเขา
Gen Y Gen Z เนี่ยนะ มันความอดทนมันน้อยมันอยากประสบความสำเร็จเร็วๆ
อ่า อ่า
อยากแบบดังชั่วข้ามคืนรวยชั่วข้ามคืน
อืม อืม
อันนี้มันไม่มีหรอก
นั่นแหละ
คนประสบความสำเร็จชั่วข้ามคืนไม่มีหรอกไอ้แจ็คหม่ามันจะมีวันนี้ได้เนี่ยมัน15 ปี
เออ
แล้วอย่างที่ว่าพันกว่าครั้ง
แล้วล้มมากี่ครั้งนะฮะ 15 ปีล้มพันครั้งเรียนหนังสือไม่เก่งนะฮะซ้ำชั้นอนุบาล
อื ม อืม
เอ็นทานไม่ติด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูกันครับใครที่ทำธุรกิจนะฮะหรือว่าใครที่ เริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าคิดจะเดินหน้าแบบไหนอย่างไรถ้าเกิดว่าคุณล้มนะครับคุณดูคุณหม่า ชายที่รวยที่สุดในจีนคนนี้ไว้ครับ ตอนหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจครับ ก็คือว่าเศรษฐกิจดิจิทัลในไทยครับ เริ่มเอาชีวิตของคุณแจ็ค หม่ามาปฏิบัติในความเป็นจริงแล้ว จะทำได้แบบไหนอย่างไร ทิศทางจะเดินแบบไหนอย่างไรทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ ตอนหน้ามาคุยกันเรื่องนี้ครับ ตอนนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ iBit Insight ผ่านทั้ง 2 ช่องทางหลักครับ ก็คือโทรทัศน์นะครับ ผ่าน News One นะครับ 10:30 น.ถึง 11 น.ครับ จันทร์อังคารพุธนะครับ แล้วก็ติดตามผ่าน 2 ช่องทางเว็บไซต์ นั่นก็คือ ibizchannel.com แล้วก็ manager.co.th ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ